จากเรื่องนี้นะคะไปดูเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชัน
ครับ
เพื่อดูแลสุขภาพเพื่อคุ้มครองผู้ที่ทำประกันภัยค่ะทางคปภ.เนี่ยเขาได้มีการพัฒนา OIC Gateway
อืม
อ่าเป็นหนึ่งทางค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ให้บริการประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ OIC Gateway ค่ะเชื่อมโยงข้อมูลประกันภัยเพิ่มบริการสามฟีเจอร์ใหม่สะดวกรวดเร็วรู้ครบทุกกรมธรรม์เพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.นะคะได้เดินหน้าพัฒนาโครงการ OIC Gateway เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการข้อมูลประกันภัยครบวงจรบนสมาร์ทโฟนค่ะผ่านทางแพลตฟอร์ม ไลน์ Official Account นะคะชื่อคปภ.รอบรู้หรือว่า at OIC Connect ค่ะโดยได้พัฒนาเพิ่มฟีเจอร์ที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเพิ่มอีกสามบริการหนึ่งคือบริการสรุปความคุ้มครองประกันภัยค่ะเพื่อให้ผู้เอาประกันภัยนะคะทราบสิทธิประโยชน์ความคุ้มครองได้ทันทีด้วยการสรุปความคุ้มครองจากการประกันจากการทำประกันภัยทั้งหมดไว้ด้วยกันและอยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายค่ะฟีเจอร์ที่สองนะคะมีบริการตรวจสอบสิทธิประโยชน์ทางภาษีจากการทำประกันภัยค่ะโดยจะมีการแสดงข้อมูลการลดหย่อนภาษีจากประกันภัยที่ทำไว้ในปัจจุบันพร้อมกับมีบริการแนะนำผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สามารถซื้อเพิ่มได้เพื่อให้การวางแผนบริหารการเงินเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีได้อย่างคุ้มค่าค่ะ
และที่อันที่สามนะครับก็คือบริการตรวจสอบประวัติการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนของประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ โดยผู้เอาประกันภัยสามารถตรวจสอบประวัติการเรียกร้องค่าสินไหมย้อนหลังได้ถึงสองปีนะครับ อีกทั้งสามารถตรวจสอบในเชิงรายละเอียดได้ลึกลงไปถึงรถยนต์แต่ละคันนะครับที่ผู้เอาประกันภัยทำประกันภัยไว้ พร้อมทั้งแสดงยอดค่าสินไหมทดแทน นอกจากนี้นะครับยังได้พัฒนาระบบให้เชื่อมโยงการให้บริการอื่นของ OIC Gateway กับหน่วยงานภาครัฐต่างๆอีกด้วย ซึ่งเชื่อมโยงข้อมูลประกันภัยแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้เข้าถึงข้อมูลประกันภัยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนครบจบในที่เดียว เปิดบริการแล้วนะครับทางแพลตฟอร์ม ไลน์ Official Account ชื่อ คปภ.รอบรู้ หรือว่าค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับในชื่อ แอท โอ ไอ ซี Connect ครับ
ค่ะสำหรับคนที่ทำประกันภัยหลายๆกรมธรรม์หลายๆแผนสุขภาพเนี่ย ต้องแอดเลยนะเพราะว่าเขาจะรวบรวมไว้ในอย่างเดียวเลยเราสามารถเช็คได้ง่ายๆเลยค่ะ
ครับ อ่ะบางทีทำไปแล้วลืม เรามีกรมธรรม์อะไรบ้างเนาะอะไรจำไม่ได้
อืม ค่ะ
เปิดแอปตัวนี้ตัวเดียวเลย
บาง บางทีคุณพ่อคุณแม่ทำให้นี่ก็ลืมเหมือนกัน
อ่า
ก็ไปเปิดแอปนี้ดูได้ค่ะ
ครับผม